เป็นโรคแพนิค เป็นโรคเครียด วิตกกังวล โรคทางจิตเวชนอนไม่หลับ
ครับ
ร่างกายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง อ่อนเพลีย
อืม
ท้องไส้ปั่นป่วน คือมันลามไปหมดเลย กล้ามเนื้อพวกนี้เขาเรียกว่าโรคสมองรวน ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง มันนอนไม่ได้อะบางทียันเช้าเลยนะ ไม่ได้หลับอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำงานไม่ได้ เขาเลยแนะนำให้กินเบอร์หนึ่งเนี่ย หายใจสะดวกขึ้น หายใจดีขึ้น มีแรงขึ้น และนอน และนอนได้ยาวขึ้น ก็นอนตั้งแต่สี่ทุ่มตื่นเจ็ดโมง ดีไหมรู้สึก happy เลย ผมวรโชติ เนียมทองอ่าสามสิบแปดครับ ผมเป็นโรคแพนิค โรคเครียด เป็นโรคเครียด คือเป็นโรควิตกกังวล โรคทางจิตเวชหนึ่งมีปัญหาคือการนอนไม่หลับ
ครับ
ร่างกายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง อ่อนเพลีย
อืม
ท้องไส้ปั่นป่วน คือมันลามไปหมดเลย กล้ามเนื้อพวกนี้เป็นอาการของโรคที่ทางสมองเราเนี่ยเขาเรียกว่าโรคสมองรวน ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง มันนอนไม่ได้อะคือนอนแบบว่าเหมือนเราจะนอนหลับปกติเงี้ย แต่เราไม่ได้นอน
ครับ
บางทียันเช้าเลยนะ ไม่ได้หลับอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำงานไม่ได้ เป็นมาตอนนี้ก็ปีกว่าแล้ว ปีสี่เดือนได้ เรื่องงานด้วย เรื่องเราคิด
อืมอืม
เราคิดแล้วมีแรงกดดันอะไรหลายๆอย่าง ใช่ ต้องคิดตลอด ใช้ความคิดทำงานส่วนตัวด้วย
อ่าอ่า บริหาร
งานหลวงด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
เครียด ไปกินยาหมอที่หมอจิตเวชถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้น แต่คืออาการนอนไม่หลับเนี่ย มันจะต้องใช้ยานอนหลับช่วย กินยานอนหลับก็ประมาณสักสามชั่วโมงก็ตื่นแล้ว นอนไม่ได้แล้วคราวนี้
ครับ
แล้วเราก็ไม่มีแรง เหมือนประมาณว่าหายใจอะหายใจแล้วปอดมันทำงานไม่ปกติ ใช่ แล้วมันไม่มีแรงอะยกแขนยกขา มีอาการง่วงทั้งวัน น้ำหนักลงไปสิบห้าเกือบยี่สิบโลอะลงไปเพราะว่ามันกินไม่ได้
อ่า
ท้องไส้ปั่นป่วนคือกินข้าวไม่ได้อะไรไม่ได้เลย แล้วก็คราวนี้ทางพ่อพวกกันเนี่ย เขาเลยแนะนำให้กินเบอร์หนึ่งเนี่ย
ครับ
กินไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เหมือนมันเริ่มหายใจสะดวกขึ้น
อืม
แล้วก็เริ่มหายใจดีขึ้น
ครับ
เหมือนยกแขนยกขาเหมือนมีแรงขึ้น และนอนและนอนได้ยาวขึ้น
ยาวขึ้นนี่กี่ชั่วโมงได้
ก็นอนตั้งแต่สี่ทุ่มตื่นก็ตีสี่ตีสี่ตีห้า
โอเคก็โอเคนะ
ใช่ครับมันมันก็ต้องเมื่อเช้าที่ตื่นตื่นตื่นเจ็ดโมง
ดีมากเลย โอ้นี่ขนลุกเลย
มันค่อยๆกระเถิบมันค่อยๆกระเถิบมาเรื่อยๆเพราะว่าร่างกายเราเหมือนแบบร่างกายเราเสียมานานแล้วก็คราวนี้เราก็ต้องมาปรับ
ครับ เหมือนพอได้นอนแล้วมันฟื้นฟูขึ้นมา
ใช่ครับใช่ใช่มันนอนไม่ได้ไงก็เป็นเหมือนกัน
ครับ
ทางนี้เขาก็เป็นผมก็เป็น
อ่า
อะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้น แต่เรื่องกำลังร่างกายนี่ดีขึ้นแน่นอน ชัวร์
อืม
คือเหมือนแบบ fit and firm อะจากเก้าสิบสี่เหลือแปดสิบ
หลังจากที่เริ่มเครียดอะนะ
ใช่ครับ ลงไปเรื่อยๆเลย ลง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 ไปตลอดเลย
เหลือแปดสิบ
เหลือแปดสิบ
แล้วตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าแล้วครับ
ขึ้นมาเก้าสิบห้าอีก
ขึ้นมาเหมือนเดิม <laughs> คือมันกินได้ไง
เออ
คือมันกินได้มีแรงแล้วเราไม่คิดเราไม่ปวดหัว แล้วเราก็ไม่มึนไม่อะไรเงี้ย
อ๋อ จากที่ปวดหัวอยู่ตลอดอะนะ
ใช่แล้วมันปวดหัวแล้วมันมึนมันเหมือนแบบมันตื้ออ่ะมันตื้อแบบคิดอะไรก็ไม่ได้มันเหมือนแบบเราจะคิดคิดงานคิดคิดอะไรไม่ได้เลย
เหมือนสมองไม่มีพลังอะ
ใช่ใช่คล้ายๆเหมือนเหมือนสมองไม่มีเลือดอะไรวิ่งอะไรอย่างนี้เลย
อ่า เออเออเออ
ตอนนี้ก็เลยโล่งขึ้น
ครับครับ
ก่อนมาทำงานหน้าตาดำตาค้ำคืออาการคนไม่ได้นอนอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เดินแบบจะล้มไม่ล้มจะล้มไม่ล้มอ่ะมันเครียดไงมันมันเป็นไม่ได้ไงก็ไม่รู้ทีแรกก็ไม่เชื่อเขาพอดีพวกกันเนี่ยเขาพาไปทีแรกก็ยังไม่คิดว่าตัวเองเป็น
อืม อืม
พอดีไป
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวว่าเป็นอะไรกันแน่พอดีพาไปหาหมอหมอเขาเลยบอกโอเคคุณเป็นโรคเครียดโรคแพนิควิตกกังวล
ครับครับ อ๋อแพนิค
ครับก็เลยกินยามาเรื่อยๆกินเบอร์หนึ่งเข้าไปเนี่ย จากอาทิตย์หนึ่ง มันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการหายใจ อันดับอันดับแรกเลยหายใจก่อน
ครับ
หายใจก่อน
คล่องโล่ง
เริ่มหายใจมันเหมือนมันแน่นอ่ะมันเหมือนร่างกายเราหลวมๆทีแรกตอนนี้มันเหมือนมันแน่น
อืมอืม อืม
หายใจดีขึ้น
อืม
เริ่มมีกำลังเริ่มเดินเหินเริ่มอะไรได้
อืม
เวลาช่วงเวลาการมองแบบเหลียวซ้ายเหลียวขวาเนี่ยไม่มึน
อ่าฮะ
อ่ามองแล้วมันมันมันกระฉับอ่ะ
ไหวพริบอะไรดีขึ้น
ใช่ครับดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อ
กล้าคิดกล้าตอบอะไรมากขึ้นอ่ะ
รู้สึกยังไงกับเบอร์หนึ่งบ้างตอนนี้
ถามว่ารู้สึกดีไหมรู้สึก happy เลย
happy เลย
ใช่
ได้ลองตัวอื่นๆบ้างไหมครับไอ้สมุนไพรพวกนี้
ไม่มีไม่กล้าลองเพราะว่าหนึ่งการกินสมุนไพรเนี่ยบางคนเขาก็คิดว่ากินแล้วมันจะเป็นโรคไตโรคนู้นโรคนี้ไง
อ่าอ่าอ่า
คือกินเยอะแต่คนนี้กินแล้วมันไม่มีความรู้สึกอะไรคือ
กลัวว่าเราจะมีผลกระทบ
ใช่ผลกระทบทางร่างกายก็เลยแต่พอดีตัดสินใจลองกินพอดีเพราะพวกกันเนี่ยอยู่ด้วยกันเชื่อใจกันลองกินดู
ถ้าอืมอืม
พอกินมาอาทิตย์หนึ่งเออเริ่มเอ้ยเริ่ม
ดีขึ้นเนาะ
เริ่มดีขึ้นเออแต่พอกินมาเรื่อยๆกินมาเรื่อยๆทีแรกกินสองเม็ดก่อน
ครับ
แต่พอมาเอ๊ะ มันเหมือนยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่กินสามเม็ดเลยคราวนี้
อ่าอ่า
สามเม็ดสามเม็ดคราวนี้ firm เลย
เฟิร์มเลย
สบาย <laughs> หิวตลอดเวลาเลยเหมือนแบบเราแบบคือเวลา
มันมันเจริญอาหาร
ใช่เจริญอาหารด้วย
แล้วแล้วมีคนทักไหมการเปลี่ยนแปลงของเรา
ก็นี่แหละครับพวกนี้แหละทักเพราะว่าผมก็ไปดูคือเหมือนเสื้อผ้าเงี้ย
อ่า
ใส่ของเดิมได้แล้วทีแรกต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่หมดเลย
อ๋อมันหลวม
และใช่เพราะว่าแล้วก็เสื้อเสื้อผ้าที่ใส่ตอนแรกซื้อมาเนี่ยใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเล็กไง
คนใกล้ตัวก็ทักเลยว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงไป
ใช่เขาบอกว่าเบาหน่อยก็ได้เขาว่าตอนนี้ มันใหญ่กว่าเดิมแล้ว
<laughs> ต้องคุมอาหารเองแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ครับมันโอเคอะประทับใจเพราะว่ากินแล้วมันก็ไม่มีการปวดท้องไง
ครับครับ
ท้องเธอไม่ปวดแล้วก็ท้องไส้ก็วิ่งปกติ
ระบบขับถ่ายดีไหม
ขับถ่ายขับถ่ายดี
ก่อนหน้านี้ล่ะครับ
ก่อนหน้านี้ตอนเช้าผมจะไม่ถ่าย
อ๋อไม่เป็นเวลาไง
ผมจะเป็นคนขับถ่ายยากประมาณสองวันหรือสามวันถ่ายทีแต่เนี้ย
อ่าฮะ
เช้ามาถ่ายเลยเช้ามาก็ถ่ายเช้ามาก็ถ่ายขนาดไม่กินข้าวเย็นนะตอนนี้
เออ ดีจัง ครับ
เช้ามาก็ถ่ายเช้ามาก็ถ่ายปกติผมในสองสามวันอะ
เออระบบมันมันปรับให้สู่สภาวะปกติ
ใช่ครับ นั่นแหละ ผมก็กลัวบางทีบางทีเราเป็นโรควิตกกังวลไง
เออ
เราก็กลัวเป็นมะเร็งลำไส้มั่งพอปวดท้องตรงตรงนู้นตรงนี้เราก็เปิดตรงโทรศัพท์แล้วเป็นอะไรกันแน่วินิจฉัยก่อนหมอไง
เป็นไงเออ ก็กังวล
เราเป็นมะเร็งหรือเปล่าแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อ่า เออ
นี่แหละมัน
แล้วอยากแนะนำคนอื่นที่มีความเครียดแบบเราบ้างไหมว่า ยังลังเลอยู่เหมือนเราตอนแรกนี้
อ่าครับ ผมว่าใช้เหอะ แล้วก็เราก็บวกกับการที่เรา ดูแลตัวเองด้วย
ครับต้องระวังเรื่อง
ใช่เรื่องใช่ความเครียดความอะไรเราก็ปล่อยวางบ้างแล้วเราก็ลองมากินดู
ความเครียดเนาะ ครับ ครับ
มันจะช่วยได้ทางการพักผ่อน
ครับ
ถ้าเกิดเรานอนหลับพักผ่อนดี
อ่า
กินอาหารปกตินอนไม่หลับมันจะเหนื่อย
ครับ